Pyongyang art troupe in Seoul. And so in autumn, we will have closer inter-Korean relations as well.
สดครับ
I requested that Chairman Kim visit Seoul, and Chairman Kim promised to visit Seoul in the near future.
สด จากเปียงยางครับ เป็นการแถลงข่าวร่วมระหว่างคิมจอง
And by near future, I mean that unless there are any extraordinary circumstances,
อึนกับ มูนแจอิน ที่เปียงยางครับ นี่ เป็นการประชุมครั้งประวัติศาสตร์อีกรอบหนึ่ง
within this year.
ครั้งที่3นะครับที่สองผู้นำเกาหลีเหนือใต้พบกัน นี่เป็นการแถลงข่าวครั้งประวัติศาสตร์ก็ว่าได้เพราะว่า
김 위원장의 서울 방 문은
คิมจองอึนกับมูนแจอินยืนเคียง
Chairman Kim's
คู่กันแถลงข่าว
visit to Seoul is an unprecedented visit by a North Korean leader to Seoul and will provide a turning point for the history of the two Koreas. Dear Koreans
แถลงข่าวนี่ มีความคืบหน้าพอสมควร
in South Korea and North Korea and overseas,
ทีเดียวครับจะมีการเชื่อมกันทางรถไฟระหว่างเกาหลีเหนือเกาหลีใต้
today,
จะมีการ
Chairman
พูดกันถึง
Kim has
แนวทางที่จะ
shown his determination towards denuclearization, and
ให้เกาหลีเหนือเลิก โครงการอาวุธนิวเคลียร์ด้วย จะชัดเจน
we shared our willingness to create a peninsula that is peaceful and nuclear-free and war-free.
แค่ไหน เรายังต้องตามดูว่าภาษา ที่ใช้ จะระบุถึง
깊은
เส้นตายขั้นตอน ของการที่
I pay my respects to
เกาหลีเหนือจะยอม
this determination by Chairman Kim.
ค่อยๆลด คลังแสงอาวุธนิวเคลียร์มากน้อยแค่ไหนอย่างไร แต่ว่านี่ครับ ภาพนี้ต้องการให้เห็นสดๆจาก CNN ที่ถ่ายทอดสดจากเปียงยาง
양국 관계는 흔들림 없이 이어져 갈 것 입니다. 이제
Our
평양회담의 성과를 바 탕으로
relationship will continue
북미 간 대화가
unchanged, and
빠르게 재개되길 기대합니다.
I hope that the discussions with
북미 양국 은 끊임없이
North Korea and the U.S.
한다며
will start once again.
서로 간의 신뢰를 거듭 확인해 왔습니다. 양 국 간
They have continuously showed their trust towards one another.
정상회담이 조속히 이 루어지고 양국이 서 로 합 의할 수 있는
I hope that there will be another summit between the two countries as soon as
지점을 찾을 수 있 도 록
มูนบอ กว่าจะมีการ
possible, and that they will be able to reach a point of
พบปะระดับสูงสุดอีกรอบหนึ่ง
negotiation towards which we will
ในเร็ววัน
지난 봄
also spend our efforts.
한 반도 에 는 평화와 번영의 씨앗이 뿌려졌습니다.
We planted the seeds
가을의 평양에서
วันมีการ
in this last summit, and those seeds have borne fruit during this 2018 Inter-Korean Summit, Pyongyang.
ปลูกเมล็ด พันธุ์ สำหรับ ความ
Thank you very much.
สงบสุขเสถียรภาพ นี่ครับภาพนี้ภาพประวัติศาสตร์อีกครั้ง
A war-free Korean peninsula began today.
หนึ่งครับ
The words there from Moon Jae-in, the president of South Korea, standing there alongside Kim Jong-un of North Korea. These gentlemen are on their second day of a three-day summit. A lot was achieved, apparently, today. They signed a joint military declaration.
มีการเซ็น
There will be links with the railways between the two nations.
ข้อตกลงทางด้านทหาร
There'll be tourism links, health links, and a whole lot more, which we will discuss a little later.
เพื่อจะป้องกัน ความตึงเครียด ระหว่างสอง ประเทศนี้
Let's take a very short break. Back in a moment.
นี่ครับเบรกของ CNN แต่ว่านี่เป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจพอสมควรนะครับว่าการพบปะระหว่างมูนแจอิน ที่บินไปเปียงยางเจอกับคิมจองอึนครั้งนี้นี่ มีเนื้อหาสาระที่ออกมาค่อนข้างจะชัดเจนกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา พูดถึงการเชื่อมโยงทางรถไฟ พูดถึงการที่ผู้นำทหารทั้งสองฝ่าย ลงนามในข้อตกลงที่จะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า เพื่อที่จะสร้างบรรยากาศสันติภาพในคาบสมุทรเกาหลี และขณะเดียวกัน ก็มีการ มองไปข้างหน้าว่าจากนี้ไปแต่ละขั้นตอน จะทำให้เกิดเนื้อหาสาระที่เป็นรูปธรรมจริงๆอย่างไร ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่ามูนแจอินกับคิมจองอึนเนี่ยคงจะได้พูดกันถึงเรื่องโดนัลด์ทรัมป์ เพราะว่านี่คือหัวใจของประเด็นปัญหา ช่วงหลังนี่หลังจากทรัมป์กับคิมจองอึนเจอกันที่สิงคโปร์แล้วเนี่ยไม่มีความคืบหน้าอย่างที่มีการประกาศกันเอาไว้ ดังนั้น สิ่งที่มูนแจอินผู้นำของเกาหลีใต้ต้องทำให้เกิดเป็นรูปธรรมจริงๆก็คือว่าจะทำอย่างไร จึงจะสามารถให้ผลของการประชุมสุดยอดระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับคิมจองอึนนั้น เกิดขึ้น อย่างเป็นกิจลักษณะ โดนัลด์ทรัมป์ก็สั่งให้รัฐมนตรีต่างประเทศ อเมริกาคือไมค์พอมปิโอเลื่อนการไปเยือนเปียงยางเมื่อเร็วๆนี้เพราะบอกว่ายังไม่มีความคืบหน้าที่ น่าประทับใจหลังจากพบปะกันรอให้เกิดความชัดเจนเสียก่อน การพบปะที่เปียงยางระหว่างมูนแจอินกับคิมจองอึนจึงสำคัญตรงนี้ เพราะว่ามูนแจอินทำหน้าที่เป็นกาวใจ ผู้นำเกาหลีใต้คนนี้ต้องการที่จะให้ คิมจองอึนกับโดนัลด์ทรัมป์ พบปะกันครั้งหน้ามีเนื้อหาที่สามารถจะ ยืนยันได้ว่า เอาจริงทั้งสองฝ่าย สิ่งที่เกาหลีเหนือต้องการจากอเมริกานั้นชัดเจนครับนั่นก็คือคำรับรองเรื่องจะยกเลิกการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจและการเมืองและความมั่นคง สองก็คือให้คำมั่นสัญญา เกี่ยวกับความมั่นคงปลอดภัยของคิมจองอึน และก็สาม ให้มีความชัดเจนว่าขั้นตอนแต่ละเรื่องนั้น จะเดินหน้าต่อไปอย่างไร เป็นไปไม่ได้ครับที่คิมจองอึนจะยอมเลิกนิวเคลียร์โดยที่ไม่มีความมั่นใจจากฝ่ายโดนัลด์ทรัมป์ เพราะว่าถ้าอ่านจากหนังสือเล่มล่าสุดของบ๊อบวูดเวิร์ดที่พูดถึง การทำงานของโดนัลด์ทรัมป์ในทำเนียบขาวเนี่ย แผนของสหรัฐที่จะโจมตีเกาหลีเหนือนั้นมีมาตั้งแต่สมัยโอบามาแล้วครับ ฝ่ายความมั่นคงอเมริกายังไม่เคยหยุดยั้งที่จะคิดถึงประเด็นของการ ถ้าจำเป็นเนี่ยจะต้องใช้กำลังทหารบุกเกาหลีเหนืออย่างไร และถ้าคิมจองอึนอ่านหนังสือเล่มนี้ก็จะรู้ว่าเบื้องลึกจริงๆแล้วอเมริกาไม่เคยทิ้ง แนวทาง ที่วันหนึ่งจะต้องจัดการกับเกาหลีเหนือถ้าเกาหลีเหนือไม่ยอมเลิกอาวุธนิวเคลียร์ ถึงแม้ว่าทรัมป์จะพยายามบอกว่าเป็นมิตรกับคิมจองอึน มีความผูกพันความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคิมจองอึนสนิทแนบแน่นอย่างไรก็ตาม แต่ว่าที่ปรึกษารอบตัวและกลไกความมั่นคงข่าวกรองของอเมริกาไม่ว่าจะเป็น CIA FBI หรือว่า NSA สภาความมั่นคงของอเมริกานั้นยังยืนยันว่าตราบเท่าที่เกาหลีเหนือยังไม่เลิกอาวุธนิวเคลียร์ อย่างชัดเจน เกาหลีเหนือก็ยังเป็นภัยคุกคามต่ออเมริกาดังนั้นจึงไม่สามารถจะทิ้งแผนการทางด้าน ความมั่นคงหรือแผนการถ้าหากจำเป็นจะต้องจัดการกับเกาหลีเหนืออย่างไร เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คิมจองอึนจำเป็นจะต้องได้รับความมั่นใจจากโดนัลด์ทรัมป์ ว่า แผนนี้ จะสลายหายไปพร้อมกับ การเรียกร้องให้เกาหลีเหนือยกเลิก โครงการอาวุธนิวเคลียร์เช่นเดียวกัน เมื่อสักครู่มูนแจอินแถลงข่าวก็ระบุชัดเจนครับว่า เขาและคิมจองอึนได้พูดกันถึงขั้นตอนกระบวนการที่จะยกเลิกอาวุธนิวเคลียร์ในคาบสมุทรเกาหลี คำว่า denuclearization ในการตีความของคิมจองอึน ไม่ได้หมายเพียงแต่เกาหลีเหนือจะเลิกอาวุธนิวเคลียร์แต่เพียงฝ่ายเดียวนะครับ เขาหมายถึงว่าอเมริกาก็ต้องไม่ส่งเรือรบเรือบรรทุกเครื่องบินอาวุธที่มี ศักยภาพทางนิวเคลียร์เข้ามาในบริเวณคาบสมุทรเกาหลีเช่นเดียวกัน นี่แหละ เป็นประเด็นปัญหาใหญ่โตมากที่จะทำให้มีความชัดเจนว่าคาบสมุทรเกาหลีจะสันติได้อย่างไรแต่ว่าเราเห็น เกาหลีเหนือเกาหลีใต้พบปะกันอย่างนี้ออกแถลงการร่วมกันอย่างนี้ ก็ชัดเจนนะครับว่านี่คือสัญญาณที่ดีมาก เป็นสัญญาณที่ก่อนหน้านี้อาจจะคาดไม่ถึงครับว่าผู้นำเกาหลีเหนือเกาหลีใต้จะสามารถปรองดอง สามารถที่จะสร้างความสมานฉันท์ตกลงกันถึงขั้นที่ว่าจะให้มีทางรถไฟไปถึงกันและกันได้ และทางทหารทั้งสองฝ่ายก็มาตกลงจับมือกันว่าจะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายระหว่างสองประเทศนี้ ดังนั้นความเร็วและความถี่ของการพยายามที่จะสร้างสันติภาพระหว่างเกาหลีเหนือเกาหลีใต้นั้นน่าประทับใจครับเร็วกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีเหนือกับอเมริกาแน่นอน มูนแจอินนี่แหละครับเป็นคนที่กระตุ้นให้เกิด ความ ใกล้ชิดสนิทสนม และหาทางทำให้ความตึงเครียดระหว่างเหนือกับใต้นั้นลดน้อยถอยลงไปอย่างมีนัยยะสำคัญ ที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งก็คือว่า มูนแจอินไปเปียงยางครั้งนี้พาคณะนักธุรกิจระดับนำของเกาหลีใต้ ไม่ว่าจะเป็นซัมซุง LG และบริษัทใหญ่ๆ ที่ถือว่าเป็นแกนสำคัญของเศรษฐกิจเกาหลีใต้เนี่ยไป พบปะกับคิมจองอึนเกาหลีเหนือด้วย ถ้าถามว่าแล้วแปลว่าเกาหลีใต้เนี่ยจะยกเอา ธุรกิจยักษ์ทั้งหลายเนี่ยไปเปิดสาขาในเกาหลีเหนืออย่างนั้นหรือ ผมคิดว่ายังไม่พร้อมครับเกาหลีเหนือยังจะต้อง พยายามปูทางสำหรับการพัฒนาเศรษฐกิจของตัวเองตามขั้นตอนที่เกาหลีเหนือสบายใจและเกาหลีเหนือไม่รู้สึกว่าถูกเกาหลีใต้ครอบงำหรือว่าถ้าหากเปิดประเทศแล้วจะไม่ใช่บริษัทยักษ์ทางตะวันตก เข้ามา ยึดครอง เศรษฐกิจธุรกิจของเกาหลีเหนือแน่นอน แต่การที่ผู้นำธุรกิจยักษ์เกาหลีใต้อยู่ในคณะของประธานาธิบดีมูนแจอินครั้งนี้นั้นย่อมสะท้อนว่า เปิดกว้าง ถ้าหากเกาหลีเหนือพร้อมเมื่อไหร่ธุรกิจยักษ์ของเกาหลีใต้ซึ่งก็มีชื่อเสียงมีความ คล่องแคล่วในประสบการณ์ระดับโลกเนี่ยสามารถเข้าไปช่วยเกาหลีเหนือได้ แต่ต้องทำเป็นขั้นเป็นตอนต้องสร้างความไว้วางใจกันก่อนครับมิฉะนั้น จะสร้างความสงสัยระหว่างคลางแคลงกันเพราะว่ายังไงยังไงคิมจองอึนก็ยังต้องการมีความสามารถจะควบคุมสถานการณ์ในเกาหลีเหนือ จะไม่เปิดทางให้ เอกชนจากข้างนอกแม้กระทั่งจากเกาหลีใต้ที่จะมามีอิทธิพล ทำให้ ผู้นำเกาหลีเหนืออย่างคิมจองอึนไม่สามารถจะ กำหนดกำกับทิศทางของเกาหลีเหนือจากนี้ไปได้ แต่การที่คิมจองอึนต้อนรับคณะนักธุรกิจใหญ่ๆจากเกาหลีใต้ไปเปียงยางครั้งนี้ผมถือว่าเป็นการเปิดทาง ที่น่าสนใจมาก เป็นการ บอกว่าพร้อมที่จะพิจารณา ซึ่งก็ตอกย้ำสิ่งที่ผมเชื่อว่าเกาหลีเหนือกำลังพยายามจะเปิดประตูแง้มหน้าต่างและประตูออกเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจแบบ โลกทุนนิยม อย่างที่จีนทำ ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเกาหลีเหนือมองจีนเป็นตัวอย่าง ในการที่จะก้าวพ้นจากความยากจน และสามารถสร้างศักยภาพของการแข่งขันในนานาชาติได้ แต่ว่าต้องทำในจังหวะขั้นตอน กติกาของเกาหลีเหนือเท่านั้น ตรงนี้แหละครับที่เราจะต้องประเมินคิมจองอึน ว่าสามารถพลิกบทบาทตัวเองจากเดิมที่กร้าว จากเดิมที่ไม่ยอมคบหาใครไม่ยอมเจรจากับใครยกเว้นว่าจะต้องทำตามเงื่อนไขของเกาหลีเหนือก่อนเท่านั้นเนี่ย แต่ปรากฏว่าคิมจองอึนสร้างความประหลาดใจให้กับนักวิเคราะห์ ผู้สังเกตการณ์ทั้งหลาย ด้วยการสามารถจะเปลี่ยนบทบาท จาก คนที่พูดจาแข็งกร้าวไม่ยอมนั่งลงคุยกับใครมากลายเป็นนักการทูตยิ้มแย้มแจ่มใส สามารถที่จะต้อนรับแม้กระทั่งศัตรูร้ายกาจที่สุดของเกาหลีเหนือคือผู้นำจากสหรัฐอเมริกาอย่างโดนัลด์ทรัมป์ แล้วก็ยังเร่ง speed ของการสร้าง ความสัมพันธ์ใหม่กับเกาหลีใต้อย่างชนิดที่ถ้าหากเรามองย้อนกลับไป 2-3 ปีเราจะไม่เชื่อเลยครับว่าเกาหลีเหนือ จะเปิดรับเกาหลีใต้ และต่างประเทศได้มากขนาดนี้ แน่นอนครับ คิมจองอึนคงตระหนักเอาล่ะ ว่าถ้าเล่นเกมเก่าใช้นโยบายแข็งกร้าวเหมือนคุณพ่อและคุณปู่ คงเป็นเรื่องยากที่เกาหลีเหนือ จะสลัดพ้นจาก ปัญหาเศรษฐกิจภายในและการที่ถูกโดดเดี่ยวโดยประชาคมโลก จำเป็นที่จะต้องปรับทิศทางนโยบายและการปรับตัวของคิมจองอึนนั้นต้องถือว่า ชาญฉลาดมาก โดยไม่เสียหน้าโดยไม่เสียอำนาจต่อรองด้วยซ้ำไป อาจจะเป็นจังหวะพอดีที่โดนัลด์ทรัมป์เป็นผู้นำสหรัฐก็ได้ที่โดนัลด์ทรัมป์ต้องการผลงานต้องการได้ชื่อว่าเป็น ผู้ที่สร้างสันติภาพ ที่ประธานาธิบดีสหรัฐคนก่อนๆทำไม่ได้ ดังนั้นก็สอดคล้องต้องกันทรัมป์ต้องการมีภาพว่าสามารถจับมือกับเกาหลีเหนือได้ ผู้นำเกาหลีเหนืออย่างคิมก็ได้จังหวะที่ต้องการให้ประชาชนของเขาเองและประชาคมโลกได้เห็นว่า เขา ไม่ได้เป็นผู้นำ ที่ดักดาน แข็งกร้าวไม่เข้าใจ เขาเข้าใจความเปลี่ยนแปลงของโลกดังนั้นจึงยื่นมือมาจับมือกับโดนัลด์ทรัมป์จนเกิดการประชุมสุดยอดทั้งที่ทั้งทรัมป์และคิมก็รู้ว่ายังไม่ได้ตกลงรายละเอียดของข้อตกลงแต่ประการใดเลย แต่ทั้งสองคนอยากเจออยากเป็นข่าวอยากให้เป็นข่าวระดับโลก อยากได้รางวัล โนเบลสาขาสันติภาพ ดังนั้นจึงเกิด กรณีประวัติศาสตร์ที่พบกันที่สิงคโปร์ แต่ว่า หลังจากสิงคโปร์แล้ว ก็เกิดความผิดหวังสำหรับคนที่คาดหวังว่า จะมีเนื้อหาสาระที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหาที่คาราคาซังมาหลายสิบปีระหว่างสหรัฐกับเกาหลีเหนือ ดังนั้นตอนนี้จึงเป็นหน้าที่ของมูนแจอินผู้นำเกาหลีใต้ ที่จะต้องสานสัมพันธ์ประสานให้เกิดการพูดจาลงรายละเอียดระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับคิมจองอึนให้ได้ ผมเชื่อว่าการพบปะ2ต่อ2ที่เรียกว่า four eyes only ระหว่างคิม กับมูน four eyes ก็คือ ดวงตาสี่ดวงเท่านั้นนะครับไม่มีล่ามไม่มีผู้ช่วยไม่มีเลขามาจดอะไรทั้งสิ้น ก็แปลว่าสามารถพูดอะไรเปิดอกพูดได้อย่างเต็มที่โดยไม่ต้องมีบันทึกการประชุม ก็แปลว่าจะสามารถพูดในสิ่งที่ปกติอาจจะไม่สามารถพูดในที่สาธารณะได้ ผมเชื่อว่าการพบปะ ของผู้นำเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ครั้งนี้เนี่ยจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญอีกรอบหนึ่งเพราะดูจากเนื้อหาที่แถลงข่าวเมื่อสักครู่ระหว่างคิมกับมูนแล้วนี่ ไม่ได้เพียงแค่มาจับมือถ่ายรูปแล้วล่ะครับ ต้องลงรายละเอียดแล้วว่าจะสร้างบรรยากาศของการนำไปสู่สันติภาพอย่างแท้จริงอย่างไร และผมจะไม่แปลกใจเลยครับว่าทรัมป์จะทวีตในวันสองวันข้างหน้านี้ว่าได้รับสารจากมูนแจอินหลังจากพบกับคิมจองอึนแล้ว ก้าวต่อไประหว่างทรัมป์กับคิมจะเกิดอะไรขึ้น น่าสนใจน่าติดตามเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผมเห็นข่าวแถลงผ่าน CNN จากเปียงยางระหว่างสองผู้นำเกาหลีเหนือเกาหลีใต้มูนแจอินกับคิมจองอึนเห็นเป็นภาพประวัติศาสตร์จึงตัดเข้ามารายงานวิเคราะห์เล่าให้ฟังเพื่อทุกท่านจะได้ติดตามทันการทันข่าวทุกนาทีครับ ขอบคุณที่ติดตาม Suthichai Live ครับ สวัสดีครับ